หลวงพ่อแดงรุ่นแรกที่สร้างเมื่อปีพศสองพัน ห้าร้อยสามเนี่ย <coughs> นับว่าปัจจุบันเนี่ยนับว่ามีความสับสนมาก
อืมครับ
ทุกคนก็ ดูกันไม่เป็น แล้วก็คิด กันอย่างนู้นคิดกันอย่างนี้ ไม่ได้รู้ความจริงสักทีว่าพระหลวงพ่อแดงเนี่ยที่จริงเป็นยังไง คราวนี้จากการที่เราเนี่ยได้พระเหรียญหลวงพ่อแดงมาเป็นจำนวนพอสมควร
ครับ
ได้เห็นพระจำนวนมาก
ครับ
ทั้งเนื้อทั้งพิมพ์ ก็เลยทำให้มาสรุปได้ว่า ทองแดงที่กระไหลทองเนี่ย จะเป็นทองที่บางๆแต่ถ้าเห็นหนาๆนั้นไม่ใช่
ครับ
เป็นทำใหม่ ทำรุ่นหลัง
อืม
ถอดพิมพ์
ครับ ก็จะบางๆแบบนี้
คือก็เหมือนกับอันนี้ถ้าเหมือนเหมือนกับเหมือนกับหนังสือเก่าเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ หนังสือเก่า นะนี่เป็นอย่างนี้ อ่าก็คือเหรียญกลุ่มเดียวกัน คือ วงการทั่วไปเนี่ย ผู้ที่นิยมเหรียญหลวงพ่อแดงเนี่ยไม่ทราบกันว่าเหรียญหลวงพ่อแดงเนี่ย มีเนื้อ ทองแดงกับไหลทองอยู่คิดแต่ว่ามีแต่ทองแดงดำอย่างเดียว
ครับ
เนื้อที่สามคือเนื้อปากกาอันนี้อันนี้
อ่ะเนื้อที่สามนะครับ
ปากกา
อืม แบบนี้
อืม เนื้อปากกานี่ค่อนข้างจะหายาก
อืม
หลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐเหรียญพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเนี่ยโชคดีอย่างที่ว่า เป็นเหรียญที่ปั๊มที่โรงกษาปณ์
ครับ
เพราะฉะนั้นบล็อก ที่เก็บไว้เนี่ยไม่สามารถจะออกมาปั๊มเสริมได้ นะ
ห่วงก็จะต้องเรียบร้อยเป็นห่วงกว้างๆหน่อย
อืม
แล้วก็จะกลม
อืม
ๆนะครับ แล้วก็อันที่สี่ต่อมาก็มาดูที่บ่า
อืม
ครับ อันนี้ก็คือบล็อกหนึ่ง
บล็อกหนึ่ง
บล็อกหนึ่งเป็นแบบนี้ แล้วก็เหรียญหลวงพ่อแดงเนี่ย มีทั้งหมดเนี่ย มีสามเนื้อด้วยกันใช่ไหม
ถ้ารวมเนื้อเงินด้วยก็เป็นสี่เนื้อ
เป็นสี่เนื้อนะครับ
อืม
แต่ว่าที่เรามีเนี่ย ที่เรามีเยอะๆเลยเนี่ย เรามีกระไหล่ทอง
อืม
นะครับ แล้วก็มีทองแดง
ทองแดงรมดำ
ทองแดงลมดำ แล้วก็มีอาปากา
เนื้อปากกา
ครับ ส่วนเนื้อเงินเนี่ยก็มีใน ใน ในบันทึกในหนังสือเนี่ยมี
มีการ <coughs> มีการสร้าง
ครับ แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้มี
อืม
เราไม่ได้มีนะครับ อ่า เราก็เลยไม่ได้เอามาแสดงนี้ เคยมีเหมือนกัน แต่ว่ามีผู้เช่าบูชาไปแล้ว วันนี้เราก็จะมาพูดกันต่อเรื่องเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ เนื่องจากว่ามีคนสนใจสอบถามกันมาเยอะมากเลยครับ วันนี้ก็จะมาให้พ่อเล่าว่าหลวงพ่อแดงรุ่นแรกเนี่ยมีเนื้ออะไรบ้าง
อืม
นะครับ
หลวงพ่อแดงรุ่นแรกที่สร้างเมื่อปีพศสองพัน ห้าร้อยสามเนี่ย <coughs> นับว่าปัจจุบันเนี่ยนับว่ามีความสับสนมาก
อืมครับ
ทุกคนก็ ดูกันไม่เป็น แล้วก็คิด กันอย่างนู้นคิดกันอย่างนี้ ไม่ได้รู้ความจริงสักทีว่าพระหลวงพ่อแดงเนี่ยที่จริงเป็นยังไง คราวนี้จากการที่เราเนี่ยได้พระเหรียญหลวงพ่อแดงมาเป็นจำนวนพอสมควร
ครับ
ได้เห็นพระจำนวนมาก
ครับ
ทั้งเนื้อทั้งพิมพ์ ก็เลยทำให้มาสรุปได้ว่า หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐที่สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามเนี่ย ที่ทางวัดสร้าง มีเนื้อที่ตามหนังสือบอกว่ามีเนื้อทองแดง หนึ่งหมื่นห้าพันเหรียญเนี่ย อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ ที่ต้องยึดถือไว้ แต่ที่บอกว่ามีสองเนื้อคือเนื้อทองแดงกับเนื้อเงินเนี่ย อันนี้เป็นการเข้าใจคลาดเคลื่อน
อืม อืมครับ
เพราะว่าเนื้อเงินเนี่ยเราได้หลักฐานมาใหม่ ว่าเนื้อเงินเนี่ยไม่ได้สร้างพร้อมกับเหรียญเนื้อทองแดง
อ่า
แต่เป็นการคือไม่ได้อยู่ในจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญนั้น
ครับ
เป็นการที่หลานชายของหลวงพ่อแดงเนี่ย มาสร้างให้หลวงพ่อแดงแจก โดยเฉพาะ
อืมก็คือเริ่มแรกเนี่ยที่มีความสร้างตอนแรกเลยเนี่ยก็คือมีทองแดง
เป็นจำนวน อืม
อ่าแบบกระไหล่ทองแล้วก็ทองแดงปกติใช่ไหมครับ
อืม ใช่ใช่
แล้วก็เนื้อเงินนี่สร้างต่อมา
คือวงการ เอ่อ สร้างพร้อมกัน
สร้างพร้อมกันครับ
สร้างพร้อมกัน แต่ทางวัดสร้างเนี่ยที่เป็นวัดสร้างครั้งนั้นเนี่ย สร้างเนื้อทองแดงเนี่ย คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญตามที่บันทึกไว้ แต่แล้วก็บอกว่ามีเนื้อเงินจำนวนหนึ่ง แต่ที่จริงเนื้อเงินจำนวนหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ที่ทางวัดสร้างตอนนั้น
อืม ครับ
เป็นเป็นหลานชายของท่านสร้าง
อืม
ซึ่งเนื้อเงินเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นกัน เพราะว่าหมดไป
อืม
ไม่อยู่ในวงการ แต่คราวนี้ที่วงการมาเล่นหากันว่าเป็นเนื้อเงินนะที่จริงคือเนื้ออัปปาก้า เนื้ออัปปาก้า
อืม
ก็เราได้เอาข้อมูลหลักฐานมาให้ดูว่าหลวงพ่อแดงรุ่นหนึ่งเนี่ยคือรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสาม เนี่ย ทำทั้งหมด มีสองพิมพ์
ครับ
นะคือพิมพ์ที่ มีสองพิมพ์คล้ายกันมากต่างกันที่ รายละเอียดเล็กน้อยนะ เนื้อที่สร้างก็คือมีเนื้อ ทองแดงรมดำ สองเนื้อทองแดงกระไหลทอง นะ แล้วก็เนื้ออัปปาก้า สามอย่าง
ช่องเปิดกุพระพ่อได้เริ่มเล่าเรื่องพระมาประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับ ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเราได้รวบรวมเรื่องที่เล่าไว้เป็นหมวดหมู่ เลือกดูตอนย้อนหลังได้ วิธีการนะครับทำง่ายๆครับ คลิกที่ช่องเปิดกุพระพ่อแบบนี้ ก็จะเห็นหมวดหมู่ต่างๆ เราเลือกมาที่ playlist พอจิ้มมาตรงนี้ครับ ก็จะมีเรื่องพระที่จัดไว้เป็นหมวดหมู่ ท่านสามารถเลือกชมตอนที่สนใจได้เลยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆครับ อ่ะก็จะมีสามเนื้อนี้
นะ อืมเราให้ให้ดูว่าอันนี้ทองแดงกับไหลทองนะ อ่าทองแดง อืม ทองแดงที่กระไหลทองเนี่ย จะเป็นทองที่บางๆแต่ถ้าเห็นหนาๆนั้นไม่ใช่
ครับ
เป็นทำใหม่
อืม
ทำรุ่นหลังถอดพิมพ์
อืม ครับ ก็จะบางๆแบบนี้
คือก็เหมือนกับอันนี้ถ้าเหมือนเหมือนกับเหมือนกับหนังสือเก่าเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ หนังสือเก่า นะนี่เป็นอย่างนี้ อ่าก็คือเหรียญกลุ่มเดียวกัน คือ วงการทั่วไปเนี่ย ผู้ที่นิยมเหรียญหลวงพ่อแดงเนี่ยไม่ทราบกันว่าเหรียญหลวงพ่อแดงเนี่ย มีเนื้อ ทองแดงกับไก่ทองอยู่คิดแต่ว่ามีแต่ทองแดงกับดำอย่างเดียว
ครับ
ในหนังสือหนังหาก็ไม่ได้พูดถึงอันนี้หนังสือตำรับตำราหลวงพ่อแดง
อืม ถ้าทองแดงรมดำนี่เป็นแบบนี้
อืมทองแดงดำมีสองแบบสีดำบ้างสีน้ำตาลบ้างอย่างนี้
ครับ นี่ ทั้งคู่นี้ก็เป็นทองแดงรมดำเหมือนกัน
จะออกโซนน้ำตาลกับโซนนี้
อ่า ครับ คือเนื้อเดียวกันแหละ แต่ว่าต่างกันที่ความหนาหรือไงครับ
อืม อ่าต่างกันที่ตัวตัวที่ความหนาใช่ถูกต้อง
อืม ความหนาของ อ่า ตัวรมดำ
ตัวดำ คืออาจจะกลมชั้นเดียว
ครับ
อันนี้กลมสองชั้น
อ่า อันนี้ก็จะบางกว่านะครับ
นะ อืม
อันนี้ก็จะหนากว่า ก็จะออกเข้มๆดำๆอย่างนี้
อืม เนื้อที่สามคือเนื้อปากกาอันนี้อันนี้
อ่า เนื้อที่สามนะครับ
ปากกา
นี่แบบนี้
อืม เนื้ออัปปาก้านี่ค่อนข้างจะหายาก
อืม
หลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐเหรียญพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเนี่ยโชคดีอย่างที่ว่า เป็นเหรียญที่ปั๊มที่โรงกษาปณ์
ครับ
เพราะฉะนั้นบล็อก ที่เก็บไว้เนี่ยไม่สามารถจะออกมาปั๊มเสริมได้ นะคนที่ปลอมก็ต้องเอาพระเนี่ยพระรุ่นแรกเนี่ยไปถอดพิมพ์ ทำปลอม ขึ้นมา ซึ่งก็ค่อนข้างจะเหมือนแต่ไม่เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เขาทำไม่ได้ก็คือว่าตรงหู
อ่ะตรงหูนี่นะครับอันนี้สำคัญมากเลยที่เราได้
ตรงหูตรงห่วงหู
ให้ ข้อมูลไปหลายครั้ง
อืม
คือหูเนี่ยจะสังเกตว่ารูตรงนี้นะครับจะมีความกลมแล้วก็จะใหญ่นิดนึงนะครับ
อืม
รูจะไม่เป็นรูเล็กๆรูจะมีความกว้างประมาณนี้
อืม
แล้วก็สังเกตดูนะครับ อาจจะเรียบร้อย อ่าเนียบ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยองค์เนี้ยเราได้ขยายก็ไปใกล้ๆละขนาดขยายไปใกล้ๆเนี่ยก็ยังมีความเรียบร้อยปราณีตอยู่เลย
อืม
ครับ ซึ่งเหรียญที่เขาทำกันขึ้นมาเนี่ย เขาจะทำหูให้สวยแบบเนี้ยไม่ได้
อืม
มันจะเป็นรอยที่ก็ต้องมาตอกอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดเนื้อปิ้น เนื้อเกิน เนื้อแหว่งต่างๆนะครับ มันจะไม่กลมสวยงามแบบนี้ หรือบางทีก็จะเป็นรูเล็กๆแคบๆนะแบบนั้นก็ไม่ใช่
อืม
นะครับ จะสังเกตนะครับว่า แล้วก็อีกอย่างที่เราดูได้ด้วยสายตาเลยเนี่ย ก็จะเห็นถึงความเรียบร้อย นะครับ จะไม่มีอะไรอะที่มัน ที่มันเบี้ยวเบี้ยวเกินเกินเนี่ยจะไม่เป็น แล้วก็
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะที่จะบอกให้ว่าคือตัวตัด
ครับ ตัวตัดนะครับตัวตัดนี่ดูตรงไหนพอ
ตัวตัดหมายถึงว่า ตัวตัดหมายถึงว่าตัวที่ตัดเหรียญออกมาไปให้เป็นรูปเหรียญเนี่ย นะ
อืม
คืออย่างเหรียญรุ่นหนึ่งเนี่ย จะมีบ่าเรียกมีบ่านะตรงตุ่มที่ตรงข้างบนเนี่ย
ครับ อ่ะเนี่ยมีบ่าอย่างเงี้ย
มีบ่านะ มีบ่าแบบนี้ทั้งสองด้าน <coughs> เหรียญที่ปลอมเวอร์ชันล่าสุดเนี่ย บ่าทำไม่เหมือนแต่หูทำได้
อืมนี่จะมีบ่าอย่างงี้ อ่า
หูทำได้
หูนี่ก็จะกลมๆกว้างๆอย่างงี้ละถูกไหม
อืมใช่
อ่า แต่ก็ยังปลอมอยู่นะครับ ต้องดูประกอบกันหลายจุด
ต้องดู <coughs> ดูที่นี่ด้วย แล้วก็จุดตายจริงๆก็มีอีก ซึ่งเหรียญที่เราเอามาทั้งหมดเนี่ย เป็นเหรียญแท้ที่เราดูแล้วมีจุด มีจุดสำคัญอยู่เหรียญที่จะบอกให้ก็ได้
ครับ
ก็ <coughs> ข้างหน้าข้างหน้า น่าจะมีตุ่ม มีตุ่มข้างบนเนี่ยนะ ตรง
เดี๋ยวซูมเข้าไปให้ใกล้ๆหน่อย
อืม
อ่ะตรงไหนครับพ่อ
ต้องมาทางนี้อ่า ข้างบนเลื่อนลงมาเลื่อนลงอีกเลื่อนลงอีกหน่อยเลื่อนลง
เดินลงงี้
ให้ให้เห็นศีรษะท่าน
อ๋องี้
มีเนี่ยตรงที่ ตรงจุดดำๆเนี่ยนะตรงตรงเป็นเนื้อเกินเป็นตุ่มขึ้นมา
ตรงไหนครับนี่เหรอตรงนี้ใช่ไหม
เออชี้ไป ตรงนั้นตรงนั้นใช่ใช่ใช่
อ๋อเนี่ยนะเล็กนิดนึงนะครับ
อ่า หน้าตรงนี้ตรงนี้
อันนี้อยู่ในซีนนะครับผมไม่ได้เอาดินสอไปโดนพระนะครับ
อ่านั่นนะตุ่มตรงนั้นนะจุดตรงนั้น
อ๋อ
ดูประกอบกัน
อาจจะต้องมีอย่างนี้ทุกองค์ถูกไหม
เฉพาะพิมพ์หนึ่งพิมพ์ A
ครับ อ่าพิมพ์ A จะมีจุดอันนี้อันนี้เรียกว่าอาจารย์อดุลเพิ่งจะบอกอันใหม่
นะพิมพ์ พิมพ์ อืม
อันนี้เรายังไม่เคยพูดมาก่อน
อืมพิมพ์ A จะมีตุ่มตรงนี้แล้วก็บ่าเป็นที่เราเห็นนั่นแหละ
ครับ
บ่าแบบนี้
อ่าบ่านี่เราได้บอกไปแล้ว
อืม
บอกในคลิปเก่าๆนะครับใครยังไม่ได้เคยดู ก็ไปย้อนดู อี พี เก่าๆได้
แล้วขีดที่หูซ้ายขีดที่หูซ้ายของท่าน กลางหูซ้ายของท่านก็ต้องมี อันนี้ แต่ตัวนี้ของปลอมก็ทำได้
นะครับ ขีดที่หูซ้ายนี่ตรงนี้
อ่า อ่าที่เคย
อ่าตรงนี้นะครับเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ในหูเลย
อ๋อนี่นี่นี่จะมีขีดตรงนี้
อ่าใช่ใช่นั่นแหละ
อ่าเดี๋ยวซูมเข้าไป เดี๋ยวขออนุญาตซูมเข้าไป
อืมขีดเล็กๆตรงนั้นเห็นไหม
นี่จะมีขีดอย่างนี้นะ
อืม
นี่ตรงนี้นะครับ
คือต้องประกอบกัน <coughs> มีขีดนี้นะมีตุ่ม
อ่ามีขีดนี้อันนี้อันนี้ที่หนึ่งเลย
อืมพี่ตุ่ม แล้วก็หู
แล้วก็มีตุ่ม
หูต้องเรียบร้อย
นี่มีตุ่มแล้วก็หูเรียบร้อย
นะ สามอย่าง แล้วก็มีบ่าอีก
ครับ
<coughs> บ่าต้องเป็นแบบนี้
อ่ะ บ่านี้เป็นตำแหน่งที่สี่เป็นจุดที่สี่ที่เราจะมาพิจารณา
อืมจุดที่สี่ คือของปลอมเนี่ยปัจจุบันนะ ทำ ทำบ่าได้แต่ไม่เหมือน
ครับ
ทำหูได้ใกล้เคียง ทำขีดได้แต่ไม่มีตุ่ม
ครับอ๋อมันจะขาดขาดเกินเกินมันจะไม่ครบองค์ประกอบ
อืม อืม อืม
นี่องค์ประกอบที่เรา บอกไปแล้วเนี่ย วันนี้มีสี่ข้อแล้วนะครับอ่าหนึ่งมาดูที่หู
แล้วก็ ความเก่าเนี่ยต้องเป็นจุดสุดท้ายยังไงของนี้มันต้องเก่า เพราะว่าทำมา นับเป็นเป็นเวลาหกสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
ต้องมีความเก่าให้เห็น
แล้วก็ดูภาพรวม
อืม
นี่ดูภาพรวมก็จะเห็นถึงความเก่าตามธรรมชาติ
อืม อืม
อ่าแล้วก็จะสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือเหรียญแท้เนี่ยจะมีความเนียบเรียบร้อยจะสวยงามปราณีต
อืม
จะไม่มีรอยเบี้ยวๆเกินๆนะครับ อ่าผมเคยเห็นนะเหรียญหลวงพ่อแดงบางองค์เนี่ย ไอ้วงตรงเนี้ยวงตรงเนี้ยเขาเลื่อมกันหรือบางทีก็เบี้ยว
อืม
แต่เท่าที่เคยเห็นผ่านตาพระของพ่อมามากมายนะครับเอาวงตรงเนี้ย จะเป็นเส้นขนานแล้วก็สวยงามเรียบร้อยทุกองค์
จะให้ดูว่าในหนังสือเนี่ย ที่เขาไม่สามารถทำได้เพราะว่าเขา ไม่สามารถเอาบล็อกมาปั๊มเสริมได้ ต้องมาทำใหม่
อืม
พอทำใหม่เนี่ยจะมีปัญหาว่า
อ่านี่นะครับจะเป็นอย่างนี้
ตัวตัดอย่างนี้นะอย่างนี้โอ้ยเขาจะทำไม่ได้ อ่า
อ่าอันนี้ทำดูดีหน่อย
อ่า
แต่ว่าอ่าโดยรวมแล้วก็จะไม่เหมือน
ดูข้างหลังจะไม่ดูข้างหลังจะรู้ว่ามี
อ่ะ
มีรอยพับ
อันนี้อันนี้ข้างหน้าข้างหน้าโอเคดูดี พอดูข้างหลังนี่เป็นอย่างนี้
อืมมีรอยพับรอย
อ่ารอยบาก
อะไรต่ออะไร <coughs> เนื้อปิ้นเนื้อเกิน นี่นะเอาอันนี้อัน นี่
อ่าอันนี้ยิ่งหนักเลย
อืม
นะครับอันนี้ก็จะเบี้ยวๆอย่างนี้จะสังเกตเนี่ยวงตรงเนี้ยมันจะไม่เป็นกลมอ่ะ
อืม
มันจะเบี้ยวๆเขาจะทำให้มันเรียบร้อยสวยงามไม่ได้
อืมดูอันนี้ยิ่งไปกันใหญ่
อ่า นะครับ
อืม ข้างหน้าคลายแล้วข้างหลังทำไม่ได้
นะครับก็สังเกตนะครับสังเกตนะครับ ตรงหูเนี่ยจะเป็นแทบทุกองค์เลยจะไม่เรียบร้อย
อืม
นี่ทำให้เรียบร้อยไม่ได้
อืม
อ่าอันนี้เป็นพิมพ์จมูกแบน <laughs> อันนี้เห็นบ่อยเลยในวงการ
อืมอืมไม่มีไม่จริง
อันนี้ก็ดูเกือบดีแล้วแต่ว่า อ่าจะเบี้ยวๆ
แล้วก็ตรงอายุเนี่ยนะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ถ้าเหรียญถอดพิมพ์ มันจะมีเส้นๆมันไม่ไม่ตึง
อืมอืม อ่าอันนี้ก็จะเป็นรอยถอดพิมพ์ถูกไหม
อ่าเป็นเส้นเป็นอะไรเงี้ยแม่จะไม่ตรง ไม่ชัดไม่ไม่เป็น
อ่าจะไม่คมเรียบร้อยไปอ่ะ
ไม่ อืม
นี่นะครับทีนี้เรามาดูอ่ะของที่ อ่าพระแท้ที่เก็บไว้จะเป็นแบบนี้
อืม
จะคมชัดจะไม่มีรอยเลื่อมๆแบบเมื่อกี้ นะครับอ่ะวันนี้เราก็ได้ให้ความรู้กันประมาณนี้นะครับ เรามาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับก่อนที่จะลงคลิปนี้ไปก็คือวิธีพิจารณาหลวงพ่อแดงนะ หนึ่งหนึ่งเนี่ยให้มาดูที่ตรงนี้ก่อนเลยจะมีตรงในหูท่านจะมีเส้นเล็กๆอันนี้นะครับ
อืม อืม
อันนี้จุดพิจารณาที่หนึ่ง จุดพิจารณาต่อมา ก็มาดูจะมี จะมีตุ่มเล็กๆตรงนี้
อืมอืม
นะครับอีกจุดหนึ่งอันนี้เป็นตำแหน่งที่สอง
อืม
และอันที่สามก็มาดูห่วง นะครับห่วงก็จะต้องเรียบร้อยเป็นห่วงกว้างๆหน่อยแล้วก็จะกลม
อืม อืม
ๆนะครับแล้วก็อันที่สี่ต่อมาก็มาดูที่บ่า
อืม
ครับอันนี้ก็คือบล็อกหนึ่ง
บล็อกหนึ่ง
บล็อกหนึ่งเป็นแบบนี้แล้วก็เหรียญหลวงพ่อแดงเนี่ย มีทั้งหมดเนี่ย มีสามเนื้อด้วยกันใช่ไหม
ถ้ารวมเนื้อเงินด้วยก็เป็นสี่เนื้อ
เป็นสี่เนื้อนะครับแต่ว่าที่เรามีเนี่ยที่เรามีเยอะๆเลยเนี่ย
อืม
เรามีกระไหล่ทอง
อืม
นะครับ แล้วก็มีทองแดง
ทองแดงรมดำ
ทองแดงลมดำแล้วก็มีอาปากา
เนื้อปากกา
ครับส่วนเนื้อเงินเนี่ยก็มีในในในบันทึกในหนังสือเนี่ยมี
มีการ <coughs> มีการสร้าง
ครับแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้มี
อืม
เราไม่ได้มีนะครับอ่าเราก็เลยไม่ได้เอามาแสดงนี้เคยมีเหมือนกันแต่ว่ามีผู้เช่าบูชาไปแล้ว นะครับอ่านะครับ ครับวันนี้ครับก็ เราได้ให้พ่อเนี่ยมาเล่าให้ความกระจ่างเพิ่มเติมในเรื่องของหลวงพ่อแดงนะครับ นี้บ้านเราเนี่ยเป็นบ้านที่เก็บพระเอาไว้ ถ้าใครที่สนใจอยากจะเช่าบูชาพระหลวงพ่อแดงเนี่ยก็สามารถติดต่อ ช่องเปิดกุพระพ่อได้เลยแล้วเราก็จะเป็นช่องที่นำเสนอเนื้อหา เล่าเรื่องพระนะครับ พร้อมกับ สอนให้ ดูถึง การพิจารณาพระแท้กัน นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับ